ทุกคนก็ยังสงสัยว่าปลอกแฮนด์ถอดยังไงให้มันไม่ยาก วิธีการแก้ไขปัญหา เราจะมาสอนวิธีใส่กัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมโค้ชโจ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับสกูตเตอร์ที่หลายๆคนอาจจะเคยเจอมาบ้างหรือว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเจอนะครับ แต่ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ละปัญหานั้นเกี่ยวกับตัวสกูตเตอร์นะครับ วิธีแรก ก็คือการถอดปลอกแฮนด์นั่นเอง อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการถอดปลอกแฮนด์นะครับมีแค่นี่ cable tie เพื่อนๆก็งงใช่ไหมว่าแบบแค่แค่ cable tie มันจะถอดได้เหรอ วิธีการถอดนะครับ นี่ cable tie บีบ บีบปลอกบีบปลอกมือนะครับ บีบปลอกแฮนด์นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป ปึ๊บ ยัดเข้าไปให้สุดเลย ให้มันสุดๆ พอมันรู้สึกว่าเริ่มขยับไม่ได้ให้เพื่อนๆบีบ บีบข้างในต่อ บีบไปที่ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ ลึกๆเลย บีบไปเลย อีกอันหนึ่งก็เว้นระยะห่างช่องไฟนะครับ เพื่อที่ให้มันครบทั้งสามทิศเพื่อที่มันจะถอดง่ายสามหรือสี่ช่องก็ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนตอนแรกที่ผมพูดไป ก็ยัดเข้าไป ปึ๊บ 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 อย่าลืมเว้นระยะห่างนะครับ แล้วยัดเข้าไปอีก แล้วก็อย่าลืมที่ขยับขยับมือนะ ผมก็ใส่ไปครบทั้งสามด้านแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะแบบสงสัยว่ามันถอดยังไง เอาจริงๆนะ ใส่ไปทั้งหมดแล้ว มันง่ายมาก สังเกตนะครับ สังเกตที่ด้านท้ายนะครับ ดูนะครับ ดึงหมุนออก หมุนออกไปดินะครับ สังเกต สังเกต เพื่อนๆก็ดูที่ท้ายเอา นี่ เริ่มออกแล้ว โอเค ออกแล้ว ถ้า สำหรับใครที่อยากได้ง่ายกว่านี้ แนะนำให้ใช้ cable tie สี่เส้น เสร็จแล้วครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการถอด ปลอกมือหรือปลอกแฮนด์นั่นเอง ตอนนี้ผมก็เลือกปลอกแฮนด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเข้ากับผมดี เพราะว่ามันมีสีเขียวเหลือบๆสีดำมันเข้ากับรถผม เอ้ย มันเข้ากับสกูตเตอร์ผมนะครับ มันเหมือนกันเลย เราจะมาสอนวิธีใส่กัน เหมือนเดิมครับ cable tie สามอัน เราไปลองดูกัน นะครับ นุ่มมาก เสียงหนึบหนับหนึบหนับเลยนะครับ เดิมนะครับ การใส่ก็แล้วก็ใช้เหมือนเดิม cable tie สามอันยัดเข้าไป เหมือนเดิมสามอันหมดเลย ยัดเข้าไปหมดเลยนะครับ แล้วเหมือนเดิม ยัดเข้าไป จับหนึบมือหนึบมือจ้าหนึบมือจ้าได้แล้ว พอสุดแล้วนะครับ แล้วก็ดึง cable tie ออก อย่ารีบดึงนะครับเดี๋ยวมันจะขาด ปึ๊บหนึ่งอัน ปึ๊บสองอัน ปั๊บ ทีละอันนะครับอย่าดึงหมด ปั๊บ ก็ปั๊บ เสร็จทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดปลอกแฮนด์นี้เนี่ยผมได้มาจาก YouTube จากช่องต่างประเทศนะครับหลายๆช่องเขาก็สอนวิธีนี้กันมานะครับก็ ถ้าสำหรับใครที่สนใจสกูตเตอร์ ก็นี่เลยครับร้าน Ding Shop พร้อมบริการทุกคนนะครับก็ราคาไม่แรงราคาจับต้องได้นะครับมีสกูตเตอร์ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น เปลี่ยนตัวโปรนะครับก็สำหรับใครที่ชอบในการดูวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้เพื่อนๆส่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูนะครับไปแล้วนะครับไว้เจอกันเสียบเลย